เรามาทำความเข้าใจกับเกี่ยวกับเวลาของการถือศีลนะครับของมุสลิมเนี่ยเราจะต้องอดตอนไหนนะครับฉะนั้น ในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนหนึ่งที่มุสลิมทุกคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับจำเป็นสำหรับคนที่มีความสามารถบรรลุศาสนภาวะทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย จำเป็นแก่เขานะครับเป็นข้อบังคับสำหรับเขาที่จะต้องถือศีลถ้าใครที่ละทิ้งถือว่าเขาเหล่านั้นได้กระทำบาปนะครับฉะนั้น เวลาของการงดอาหารก็คือตั้งแต่ตะวันขึ้นก็คือ ตอนที่เข้าเวลาละหมาดซุบฮีประมาณตีห้านะครับตอนเนี้ยประมาณตีห้าเวลาเขาประกาศเข้าสู่เวลาละหมาดซุบฮีเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ ตะวันเนี่ยก็เรียกว่ามีแสงตรงขอบฟ้าแล้วนะครับก็จะต้องงดละเว้นอาหารจากการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหลักการของการถือศีล นะครับเราก็จะต้องงดไปเรื่อยนะครับไปจนถึงตะวันตกดินก็คือตอนเข้าเวลามักริบมีการประกาศเข้าเวลาละหมาดช่วงมักริบช่วงค่ำก็คือแสดงว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นตกแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นระยะเวลาของการงดอาหารสำหรับมุสลิมทุกคนที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนอกจากงดอาหารแล้วเนี่ย การพูดจาการฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องไร้สาระเนี่ย เราก็จะต้องงดละเว้นด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวของเรานั้นเกิดความยำเกรงและก็ให้การถือศีลของเรานั้นได้รับภาคผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง